สวัสดีค่ะ ช่องเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรี่ย์จ้า มาเบิ่งยังตอกเลือกปลาค่ะ ปาดขี้เงียติเนี่ย
ผมลงไปก็ถูกเค็มยูทูบผมซื้อสาม
เออปลาซิวติเนี่ยโอ้คือได้หลายแท้
แม่นครับ เพราะว่าไอ้เฮาขี้เหนียวอะข้างใต้มันสิมีแต่ปลาซิว
โอ้ค่ะ ยังตอกเรามาฮอดมื้อนี้เราก็มาเฮ็ดงานเฮ็ดเวียกเลยค่ะปาดฮะ
แข็ง
ปาดนี่นะคะ ยังตอกไปอั่นยามตรงที่เขาเอิ้นยามตรงแม่นบ่ปุ๊
แม่น
ยามตรงกับยังตอกเด้อค่ะ เด้อได้แต่ปลาซิวแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวอินทิไฟขึ้นให้เบิ่งอึ๊บ
ส่วนไตเลยเนี่ย
อือหื
เพราะว่าปลาสินอนไต
อดูนะคะ มีปิงบ่นี่
บ่ครับ
อันนี้อิหยังคะล่ะเนี่ย
ใบไผ่ก็กระปูน้อย
อ๋อ อ๋อบ่อันนั้นอ๋อกระปูน้อยนำใดเนี่ยโอ้
อ่า
ค่ะพี่อิหยังนี่
ใบไผ่
บ่บ่บ่นี่มักหว้าติ
บ่แม่นมันเป็นหมากกันเหมือดแอหมากติ้ว
อืม โอ้โฮ วันนี้เราจะเอาะปลาซิวนะคะเอาะหรืออุฮะ
มันคือกันนั่นล่ะ
เฮ้ยไปถ่ายฉันเหรอฉันยังไม่ได้ไอ้นี่เลยนะหน้าฉันเหรอ
เลือกปลา
ดีค่ะ
อยากจะต้องควบงามอีกนะครับพี่น้อง
อยากเห็นน้ำของงามเด้อผู้หญิงอะ
เลือกเลือก
เลือกเดี๋ยวฉันเลือกเหรอกะไร
สาที่ผมเสียวเมียอยู่วะนี่ยังมาอยากจะต้องควบงามอีก
เออเอาเอามาใกล้ๆพี่มาใกล้ๆพี่ยังตอกโอ้สมัยอันอยู่บ้านยกสะดุ้งขายเด้อรถสลินนั่นบ่ธรรมดาเด้สิบอกให้หากินอยู่เด้อเดี๋ยวไปตกไปน้ำน้ำโอ้โอ้ย มันคือหลายแท้ละอันนี้เฮ้อเอาออกจั่งใดต้องเอาออกข้างนอกพี่ได้ยังซั่นมันก็ลงหม้องเก่า
เอาใส่คู่นี่นี่
โอเค โอ้ นะคะจั่งใดยังต่อคิดฮอดวัดบ่นี่
เดี๋ยว ว่าแต่ผมว่าธรรมดาเฉยๆ
ฮะ ไปอั่นทั้งคุณไปนอนนี่
ก็คือว่าไปอันก็คือว่าเออมันมีมันเป็นสองทาง
อืม
ก็คือว่าทางโลกกับทางธรรม
อืม
ก็ต้องแยกออกเพราะเขา
อืม
ก็คือว่าเราต้องย่างทางทางสายกลางก็คือว่าบ่บ่ไปข้างนั้นหนักบ่บ่มาข้างนี้หนัก ก็คืออยู่กลางตลอด
อืม หลวงพ่อเพิ่นว่าจั่งใดล่ะ เพิ่นว่าให้มาอีกอยู่บ่
เพิ่นก็ว่าเออกันเมื่อนะอย่าลืมกลับมาเรียนกลับมาอีกเด้อครับครับว่าซั่นถ้าบุญวาสนาผมพ่อผมสิมาอยู่ดอกครับ
อืม เดี๋ยวอั่นถ้าจั่งใดให้อยู่ดีมีแรงมันค่ะ สิไปอันนั้นอยู่
แม่น
สิไปอั่น หาผ้าป่าหาอิหยังไปเฮ็ดอั่น พญานาคนำเลาอยู่ดอก
เออต้องว่ากันให้มันอันนั้นก่อน
FC อั่นยังตอกนี่ล่ะให้เพิ่นฟื้นก่อน
อืม
FC ฟื้นกันเด้อค่ะ เดี๋ยวยังตอกสิไปบอกบุญเด้อ ยังตอกจะไปบอกบุญนะคะ เอาเอาเอาตั้งหนามันเนี่ยออกก่อนนะคะ
อืมครับผม
ป๊าดฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนจนฮอดมื้อนี้ค่ะ
ฉันเศร้าอยู่
บ่ทันได้เซานะคะ เพิ่นบอกว่าพายุอีหยังเหรอซื้อพายุอีหยังเหรอ
จักแล้ว
บ่
อ่านอ่านอ่านในเฟซอยู่ไหนจำบ่ได้อีหยังบุ
ผมก็อ่านอยู่ผมก็
ฮอดมื้อใดพายุฮอดมื้อใด
อ่านก็บ่ทันได้เบิดฮู้แต่ว่าพายุเข้าก็เลยโอ้ยถึงโควิดถึงพายุ
ฮะ เขาฮอดมื้อใดพายุ
เข้าฮอดมื้อใดล่ะ อ่านเบิ่งคร่าวๆซื่อๆบ่ทันได้อ่านเบิ่งเบิด
เจ้
ผมก็ได้แต่วันผ่านคือกัน
ย้านสัญญาขาดซั้นดอกว่า
โอ้ย
ขนาดกรมอุตุส่งมาให้อ่านอ่านตัวข้าว
ตอนตอน ตอนนี้หนาวมากเลยนะ อยู่อุบลน่ะ
ลมลมลมดีเลย
ล้มแล้วก็ฝนลิ้นเบิดมื้ออะค่ะ
ตกทั้งวันทั้งคืน
แม่น
เมื่อคืนก็เบิดคืนมื้อนี้ก็เบิดมื้อจนได้เอาตงไปใส่ไว้ว่าจะบ่มีปลา
บ่มีบรรยากาศนี่หลายบ่แม่นสองปีแล้วบ่อุบลน่ะ
อิหยัง
อุบลไม่มีบรรยากาศนี้นะคะ เพราะว่าปีที่แล้วกับปีกายก็แล้ง
ตกอยู่
ตกหักบ่เป็นแบบนี้อะนะบ่ถึงขนาดนี้ บรรยากาศค่ะ จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้ผู้อยู่อั่นกรุงเทพเด้อผู้ อั่นหลีกเลี่ยงโควิดจักสิหลีกจั่งใดทางใดเนาะ
ดียาก
เป็นห่วงไคแหน่เดะให้อั่นทีมงานเพิ่นฉีดแล้วเดะอั่นวัคซีนนั่นก็ยังห่วงอยู่ดอก
อืม
ผลกระทบลิ้นนี่ก็มีอยู่เดะค่ะ งานอยู่กรุงเทพผลกระทบมีอยู่ เจ้าย้านอยู่บ่ยังตอก
บ่ครับ
บ่ย้านเลยติบ่ย้านญ้อนเจ้าไปไร่ไปนาซื่อๆหรือเปล่า
บ่ได้ไป
แม่น
อยู่นาเนาะสิไปย้านหยังเนาะ
เอ้า
เออ
บ่ได้ไปออก
ยารักษาโรคก็บ่อึดเนาะ
ก็ซ้ายนั่นบ่
นอกจากกระชายนั้นก็คือของในครัวเรือนเราคือข่าตะไคร้กระเทียมอิหยังพวกเรากินคุมื้อนี่
อืมเพิ่นเพิ่นว่าเหล้าขาวเดะ
โอ
เพิ่นว่ากาแฟ้ไฟเดะยังตอก
หาเรื่องมาเว้าอีก
เอาอีหลีมื้อนั้นน่ะหมู่เขาแชร์มาเพิ่นว่ากินเหล้าขาวมื้อละสองเป๊กอะนะ
เออ อัน
แล้วแม่นอีหลีอยู่บ่พี่น้องได้อ่านเบิ่งใน Facebook อะ
ฆ่าเชื้อเนาะ
อ่า
ถ้าเชื่อเพิ่นว่า
เว้ย
ฆ่าเชื้อในลำคอ
อัน
เออ
แอลกอฮอล์คักๆเดะนั่น
ไอ้
โอ
แอล้กอฮอล์สี่สิบเปอร์เซ็นต์พู้นเดะนั่น
FC ผมอัน FC ผมมันอันรู้ว่าผมเพิ่นเบิ่งในอันเฟซผมเพิ่นรู้ว่าผมเกิดมื้อใดเพิ่นก็มาอวยพรผม
เออ
อยู่อยู่ในเฟซเพิ่นน่ะมีแต่เหล้า <laughs> รสชาติเหล้าสีบ่จักเบียร์บ่จักโอ้ยมีฮอดเหล้าขาวตบตูดโอ้ยตายคือโพด
แล้วแล้วอั่นเป็นจั่งใดไปอั่นอยู่นั่นคิดฮอดเหล้าอยู่บ่
บ่ครับ
คิดว่าสิสิเผาได้บ่ออกมานี่สิเผาๆอยู่บ่
โอ๊ยเท่าไหร่เนี่ยเนาะ
ฮะ อือคิดฮอดคือแบบว่าฝันฮอดอยู่บ่โอ้เหล้าเหล้า
บ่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  บ่ได้เกี่ยวบ่บ่ได้เอาใจไปใส่ในนั้นเลย
โอ้คือดีแท้ล่ะหึหยุดได้เก้ามื้อแสดงว่าเลาดีเติบอยู่เดะแสดงว่าโอเคอยู่เดะ ถ้าสิแบบว่าทนได้ขนาดนั้นน่ะนะ เพราะว่าอยู่นี่ก็เลาก็ลอยไปเรื่อยอยู่แต่ว่าก็ถ้าบ่ออกอาการหลายก็บ่ว่ากันนะ
อ่า
แต่ถ้าออกอาการนี่ เจ๊รินก็ออกอาการคือกันเดะ
ผมก็อืมอันนั้นแหละผมก็ ดึงน้องผมเข้าไปเฮ็ดงานอยู่หั่นติ
ผู้ใดอะน้องชายเจ้าอะ
อันต้อยกับอืมบักส่ง
อ๋อ ๆ เออ ๆ ว่า ว่าสิเอากางเกงไปให้เลาอยู่เดะ
ไอ้เพราะว่า
เลือกไว้แล้ว
งานของหลวงพ่อที่ผมถ่ายลงเฟซนั่นที่อั่นพระพุทธรูปที่เพิ่นล้อมมานั่น
อาๆ ๆ
มันบ่มีคนสานต่ออ่า
อ๋อ ก็เลยได้ไปเฮ็ดนั่น
อ่าผมก็เลยบอกหลวงพ่อเดี๋ยวผมให้น้องผมมาเฮ็ด
อ
ต่อจากอั่นสร้างเก่าสร้างเก่าเขาทีมงานนี่ไปเอางานใหม่
ืม
อืม
เพิ่นก็หากินหาอยู่หั้นล่ะคันสิเว้าไปเขาอาจสิมีลูกมีเมีย
อืม อ่าก็ธรรมดานะ
อืม มีค่าใช้จ่ายบางคนนั่น ถ้าบ่มีลูกบ่มีเมียก็จั่งอย่างต๊อกนี่เลาบ่มีลูกบ่มีเมียก็บ่มีภาระปานใดอะนะ มีแต่หลาน แต่ถ้ามีลูกมีเมียนี่บ่ได้เดะ ถูกย่ำคอเดะ
ผมก็เลยว่าเออดีกว่าโตอยู่ซื่อไปเฮ็ดงานหันบ่แม่นว่าหลวงพ่อเราบ่จ้างค่าแรงเราก็ให้เป็นให้มื้อละ300
อืม
400ก็เอามาหยัง
โอ๊ย ขนาดนั้นมันสุดยอดเลยเดะนั่นน่ะ
อ่าหลวงพ่อเราให้มื้อละ300อยู่แล้ว
เบิ่ง ๆ ๆ พี้ พี้ โอ๊ย ฝากแม่จอนนี่ โอ๊ย เลาเมือบ้านแล้วแม่จอนนี่ก็ดาย
อืมมื้ออื่นดอกมื้ออื่นเอาไหม
อืม
มื้ออื่นเอาใหม่เด้อ
โอ้ยแมลงยามมื้อคืนนี่
เรา
ปลา
เราเฮ็ดปลาอั่น
ปลาเข็งเขา
ปลาจ่อมบ่
แม่น
ประจอมประจอมนำ
เออ ปลาจ่อมเด้อค่ะเด้อ เฮ็ดปลาจ่อมขาย
นั่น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 สิยากกว่าอีกแล้ว
เอารายได้เอามานี่สิให้หยังต๊อกเด้อ เก็บสะสมไปวัดเดะ อุ๊ย ปู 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 อีปูน้อย ปล่อย ปล่อยบ่
บ่ต้องปล่อย
เว้ยเพราะจั่งใดของแซ่บเด้
เอ๊ย ติ เอ้า
อืม
ผู้น้อยนี่ตำ
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิออมสูตรภาคใต้ให้กิน
มื้ออื่นไปเอาอีก
มันคือหลายแท้น่ะ มันสิเฮ็ดออกจั่งใดจั่งสิออกนี่เอ้า
เออก็ค่อยเฮ็ดไปเดี๋ยวเนาะ
ค่อยเลือกเอาตั่วเนาะ
ป๊าด
คันใจร้อนนี่บ่แล้วนะเลือกปลาซิวนี่
จั่งใดจั่งสิออก มัน มันหลายโพดแหม มันเป็นอั่น
อืมถ้าเบิ่งผมสิเอาออกให้เบิ่งเด้อเห็นแต่โตปาน
แบบว่าอยู่บ้านลิ้นยกสะดุ้งเอาอะนะ รู้จักยกสะดุ้งบ่
แม่น แม่นคือกันกับไอ้เห็นบ่อยู่เขื่อนสิรินธรนั่น
เออ
เนี่ยเป็นฮ้านนั่น
อืม
ยก
นั่นล่ะตัวนั้นมันฮ้านมันเป็นสะดุ้งไอ้จับปลาแก้วยามคืน
อืม
ตัวนั้น
อ๋อ
อืม
โอ้ เบิ่งอันนี้ดูล่ะ มันหลายโพด ขี้เหงื่อมันมาแต่ไสนี่หือ ขี้เหงื่อนี่
น้ำน้ำตั่วเนาะ
เพราะว่า อืม
โอ้ ตายแล้ว
น้ำใหม่น้ำใหม่
เอาน้ำใหม่เนาะฝนฮอดตกฮอดแต่มีน้ำไหลห่องเออ
โอ้ เอาแต่อันนี้ออก
เออก็ยังว่า
เออซาวซาวออกไปโลด
เอาทางหน้าเอาขี้เหงื่อออกก่อน
อืม
เหียแหน่สร้างมัน
มันหลายโพดเว้ย เสียดายปลาแหม
โอ้ย
โอ้ย
บ่อึดปาน
ก็เสียดายกับหมู่ว่าเสียดายอยู่ตัวน้อยเราก็เอามันบ่ได้เราก็บ่เอาแล้วเนาะ
อืม
เอาทุกเม็ดเด้ลิ้น
สิไปซ่อนเก็บเอาตัวนี้น้อยสิไปเคลียร์อยู่หั่นเหรอ
เอ้า แต่กี้เคลียร์เอา อั่น งานอยู่กรุงเทพค่ะ งานของเก่ามีขี้กึงเนาะกองหนึ่งสามตัน แล้วมันก็เป็นเศษที่เขา เขาตัดเขากึงอะนะคะ นี่ก็ไปเคลียร์เคลียร์เคลียร์มันห่างกันโลละสิบบาทพุ่นเดะแต่กี้ เสี่ยปุ๊แล้วสิตักไปส่งนี่เครียดให้ผัว ฉันยังคัดไม่เสร็จเลยเธออย่ารีบเอาไปว่าซั่นวะ
อืม
ปลาซิวตัวนี้น้อยคือเขาเอิ้นปลาซิวหางแดง
อ๋อ
ปลาซิวดอกเขาเขาเอิ้น
อืมแซ่บอยู่บ่
หวยบักดีบ่ขมนี่เนี่ย
สุดยอดบ่
คือกันกับปลาแก้วนี่เฮีย
อืมแจ๋วแจ๋ว
เข้าสู่ฤดูฝนอย่างถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยตอนนี้
ว่า นานี่ปลาซิวนี่ไข่ออกเบิดแล้วบ่มีขมครับ
มันมีคมบ่
นะฮะมันไข่ออกเบิดแล้ว
อ
อ๋อ
คือว่าที่มันกลับลงนี่คือว่ามันไข่แล้วมันกลับลง
ืม
อืม
อันพวกตัวพ่อตัวแม่มันน่ะ
อืม
อืม
ก็สิเหลือแต่ลูกนี่น้อยมันตีอยู่นำให้หน้าน่ะ
จั่งใดล่ะมันยังสิเอาออกเบิดเอาถิ้มบ่นี่
เออเอาอะไรก็ออกตัวเนาะ
เอาบ่ได้ก็เอาทิ่ม
ติ โอ๊ย
ตัวน้อยก็บ่เอา
ก็ยังว่าตัวน้อยก็
เสียดายมันแหม
<laughs> ปลาซิวดอกเขาจะเป็นเหลืองมัน
เสียดายมันแหม
เออ
อือเอาไปให้ไก่
อืม
เออๆไปให้ไก่ เอาให้ย่าหั้นล่ะ เอาหั้นล่ะ
อืมไก่
โอ้
เขาตัวเดียวเลยทำเนี่ย
เออบ่บ่เอาขี้เหงื่อออกก่อนนี่เอาขี้เหงื่อออกก่อน
เอาขี้เหงื่อออกอยู่
อืมเบิ่งดูล่ะ มันเป็นตาโตนมันเป็นตาเสียดายนำอะนะ
อืมก็ไปให้ไก่
อืมบ่อึดดอกปลาซิว
ติ
มันบ่อึดเด้ปลาซิวมันบ่ดับเด้ปลาซิวมันบ่มีดับเด้
อืม คักกว่าไดโนเสาร์พุ่นติปลาซิว
มันแพร่คราวเดียวปลาซิวไปปลาซิวไป
ไว้เห็นว่าตัวนี้น้อยเจ้ามันออกลูกน้อยตัวแล้ว
ปลาซิวไปเขียงนี่มันมีดับพี่น้อง
อ้อติเป็นจั่งซั้นติ
อืม
เดี๋ยวนะกัน
แม่หนึงนี่แต่อยู่โคบๆอยู่
อืมปีอั่นที่มาอยู่อั่นบ้านช่วงปีแรกๆเนาะปี ปีห้าเก้าห้าแปดห้าเก้านะม่วนม่วนซุมพ่ออำซุมปู่เพิ่นไปเอาเนี่ยค่ะ
อืม
เดี๋ยวดูเราเราเราวนได้บ่นี่พู้นล่ะอยู่ข้างล่างก็มีแต่ขี้เหงื่อคือกันพี่น้องเอ๋ยมาเด้อค่ะมาเก็บปลาซิวซอยแหน่กำลังสอยังตอกอยู่ว่า เราไปอยู่วัดเราคิดฮอดกาแฟไฟอยู่บ่ได้หลอยอยู่บ่บ่ได้หลอยเด้เนาะ
โอ้ยผมถือศีลแปดเด้อครับ
อืม
จักแล้ว
เออ
สันเขามือละคาบคือคือพระ
เอาติ
แมน
เป็นตาจ่อยแท้
แล้วจอยซะแน่ล่ะ ผมที่อวด
ไปอยู่วัดอ้วนดิเนี่ย
เออ
ญ้อนอิหยัง
เอาผมจะอย่างว่าจักหนุ่มว่าจักโอวัลตินอิหยังอยู่หันแม่นเบิด
อ๋อ
เออ
จัดการของหลวงพ่อเบิด
ไอ้บ่เด้ก็คือว่าของหลวงพ่อนั่นบ่ก็ตั้งหาก
อ๋อเพิ่นเอามาให้ติหั้นล่ะ
อุ้ยร้านค้ามาสิท่านนั่นของมาสิท่านหลวงพ่อเดี๋ยวบางอันญาติโยมมาถวายว่าซั่นเราเก็บไว้ในกุฏิเรา
อ้าว
<laughs> ไปเปิดเบิ่งให้ก็เซเว่นก็ยังบ่ทัน
อ๋อ แสดงว่าอันนั้นคนก็มาจั่งหันมาอิหยังหลายอยู่
เออ
มาเพลมาอิหยังหลายอยู่
แม่น พวกนมขนมอิหยังนี่โอ้ยมื้อเช้านี้ไอ้เพิ่นพานไปถวายแม่ออกครัวไปถวายเทียนแห้งคัก
อืม เข้าพรรษาแล้วเด้อเนาะ
เออของเขาพรรษาเนาะอัน
จั่งค่อย จั่งค่อยไปหาเลาใหม่ พระอาจารย์เลาบอกลิ้นอยู่เดะ วันนั้นนั่งคุยกันโดนเติบอยู่ค่ะ
อืม
หลังจากที่ อั่น จบคลิปมื้อนั้นเนาะ นั่งคุยกับเลาอีกเกือบครึ่งชั่วโมงพู้นเดะ เลาก็สอเลาก็ถามอยู่ ก็ถามเลาเรื่องวัดเรื่องวานี่ล่ะค่ะ ลิ้นก็บ่ค่อยได้ไปวัดเนาะ ก็เว้ากับ
อืมขี้เหงื่อมันเหี่ยลงมาตรงอิหยังอยู่นี่
พระเพิ่น เอาที่ดึงออกอยู่นี่
ผู้หนึ่งจะมาเอาขี้เหงื่อมาตรงหม้อมันนี่ไหม
เอาล้างออกมันออกคือเก่าตั่ว
อืม
บ่ออกติ
บ่แล้ว
เหลือกมาอีก
มันสิเลือกใหม่อีกติเนาะ
เออปวดขา
เซาๆเอาเอาสั่นเอาแค่นี้ล่ะ
อ้าว อ้าวปวดขา
บ่แล้วดอก
เอาสำหรับคลิปนี้อะเดี๋ยวมาดูก่อนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเท้าให้เบิ่ง
อืมหอบเบิ่ง
เอ
อ่าแต่เรามีแต่ปลา
นะคะ เห็นไหมเนี่ย
สุดยอดครับ
เอาล้มหมอเลยได้ปะ
โอ้ยมันก็บ่เลี้ยวง่ายเลยเนาะ
เออลูกหมอก็บ่เป็นหยังคนสิอู้ให้เจ้ากินผู้เดียว
เอาคลิปนี้แล้วไปแค่นี้นะคะ เอาบรรยากาศหลังฝนตกนะคะ มาให้ดูนะ แล้วก็ฝนก็ยังจะตกอีกหลายวัน รักษาสุขภาพทุกคนนะคะให้ผ่านพ้นวิกฤตโควิดไปทุกคนค่ะสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ